สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องยายอ้วนชวนกินแซบๆ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเฮ็ดแหนมตุ้มจิ๋วค่ะพี่น้อง แหนมตุ้มจิ๋ว มาดูกันนะคะว่าทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ หมูสับกับหนังหมูต้มค่ะ นี่ค่ะ มีกระเทียม ใส่เข้าไป กระเทียมโขลก อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ไว้ใส่ทีหลัง มีชูรส แล้วก็มีเกลือค่ะ และไอตัวข้างเคียงที่จะใส่กับแหนมตุ้มจิ๋ว ก็มีพริกกับกระเทียม มีแค่นี้ค่ะ เครื่องปรุง เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็คลุกให้เครื่องมันเข้ากัน ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ที่เราจะนวดเนี่ย นวดไปเรื่อยๆ อันนี้มาทำแหนมตุ้มจิ๋วกันนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ ยายจิ๋มก็เฮ็ดขายแล้วค่ะ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีแหนม หมูแดดเดียว ถ้าติดตามมาเด้อค่ะว่าสิขายแพ็คละจักบาท เฮาก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสิเข้ากัน มาใส่เข้ากันมาเลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวเข้าไป ก็นวด นวดให้มันเข้ากันสักก่อนนะคะ นวดไปเรื่อยๆ ให้ข้าวเหนียวมันแตก ข้าวเหนียวมันเข้ากันดี เพิ่มความเปรี้ยวเค็มมาก ข้าวเหนียวนี่เราก็ จุ่มน้ำจักหน่อยค่ะให้มันแตกออกจากกัน คันเราบ่จุ่มน้ำ ก้อนข้าวเหนียวก็สิบ่แตกออกจากกันค่ะ นี่ค่ะเราก็นวดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเข้ากัน ค่ะเราก็นวดมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ย ก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวครบ1 ชั่วโมงแล้วเราก็สิมา แพ็คกันค่ะใส่ห่อ นะคะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยครบ1 ชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้ว ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ห่อกันนะคะ เอาไอ้นั่น อัน หนังยาง นะคะวิธีการห่อ บีบลงให้มัน นะคะ ให้มันสุดนี่ก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะกับพริก นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็มัดหนังยาง มัดให้แน่นเลย ไอ้นี่มันยาวไปหน่อยนึงเราก็ตัดออกนะคะ
ตกแต่งเล็กน้อยค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะได้แหนมตุ้มจิ๋ว ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วหน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ แหนมตุ้มจิ๋ว นี่ค่ะ ทำเองขายเอง เดี๋ยวจะลงโพสต์ได้ค่ะว่าสิขายแพ็คละจักบาท อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ ถ้าเนี่ยก็อยู่ในช่องยายอ้วนชวนกินแซบๆหรือว่าอยู่ในเฟซนะคะก็ติดตามด้วยพี่น้องเด้อว่าสิขายจักบาทนี่ก็สิมีไส้กรอกอีสานที่เฮ็ดแล้ว แล้วก็กับแหนม แล้วก็สิตามมาอีกก็คือ หมูแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่า สิเอาอีหยังมานำเสนอใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย